ยังอยู่ที่เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ หลายคนคงจะเคยเห็นภาพตลาดน้ำตามเมืองท่องเที่ยวต่างๆ รอบๆ กรุงเทพมหานครค่ะ แต่ในเดือนหน้านี้เองบรรยากาศของตลาดน้ำวิถีไทย จะถูกยกมาไว้กลางกรุงเทพมหานคร ที่บริเวณคลองผดุงกรุงเกษม ข้างทำเนียบรัฐบาล เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี ที่สำคัญ นโยบายนี้ก็ถือเป็นการอนุรักษ์คลองให้มีชีวิตขึ้นมาด้วย ไปติดตามกับคุณอาคิระกิจธนโสภาค่ะ
ครับแล้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังผมขณะนี้นะครับก็คือคลองผดุงกรุงเกษมครับที่อยู่ช่วงในข้างทำเนียบรัฐบาลครับและสถานที่ตรงนี้เองก็จะใช้เป็นที่จัดงานตลาดน้ำวิถีไทยคลองผดุงกรุงเกษมครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่สะพานอรไทยจรดจนไปถึงสะพานมัฆวานรังสรรค์โดยครั้งแรกของการจัดงานเนี่ยก็จะจัดขึ้นในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ครับตลาดน้ำคลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้จะจัดในรูปแบบส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีไทยและดำรงอัตลักษณ์ความเป็นไทยเพื่อพัฒนาและเสริมสร้างกิจกรรมทางการท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานครให้น่าสนใจยิ่งขึ้นซึ่งจะมีกิจกรรมมากมายเช่นการจำหน่ายสินค้าตลาดน้ำการแข่งขันพายเรือประเภทสนุกสนานและการละเล่นท้องถิ่น
คุณภาพของน้ำในคลองผดุงเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าท่านนายกเองเห็นน้ำใสนะคะ ถึงได้มีแนวคิดเรื่องนี้ขึ้นมาว่าเอ๊ะน้ำใสขนาดนี้กรุงเทพมหานครดูแลได้ดีขนาดนี้ น่าจะมีตลาดน้ำนะ ซึ่งจะเป็นตลาดน้ำในเชิงสัญลักษณ์นะคะ ต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่าตลาดน้ำนี้ทำในเชิงสัญลักษณ์ เพื่อที่จะให้เป็นตัวอย่างของตลาดน้ำแบบวิถีไทยนะคะ ในกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งก็จะเป็นจุดหนึ่งที่น่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มาก เพราะว่าเราจะทำตามแบบวิถีไทย ซึ่งคนไทยเองตอนนี้ก็เริ่มโหยหาความรู้สึกแบบไทยๆนะคะ ก็เชื่อว่าจะมีคนไทยเองด้วย คนกรุงเทพเองด้วยที่มาเที่ยวตลาดน้ำนี้กันนะคะ
การจัดงานตลาดน้ำวิถีไทยคลองผดุงกรุงเกษมนับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สอดคล้องกับนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้กรุงเทพมหานครอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในพื้นที่ริมคลองผดุงกรุงเกษมเพื่อกระตุ้นให้เกิดความเติบโตทางเศรษฐกิจและส่งเสริมการตลาดในการสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆและถือเป็นการเปิดตลาดน้ำเชิงสัญลักษณ์ที่จะเป็นต้นแบบให้กับตลาดน้ำในท้องถิ่นอื่นๆขณะที่ประชาชนเองก็ต่างมองว่ากิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับหลายภาคส่วนทั้งคนในพื้นที่และพ่อค้าแม่ค้าแต่ต้องการให้ทุกคนร่วมกันอนุรักษ์คลองให้มีความสวยงามและสะอาดนอกจากนี้พื้นที่โดยรอบต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย
จัดจะต้องเอาแบบอินเตอร์เลยนะ สู้ต่างประเทศเขาได้นะจริงๆบ้านเรามีแต่ของดีๆนะ อย่างพี่มาวันนี้พี่ประทับใจนะ แล้วก็ท่องเที่ยวเมืองไทยของที่สวนลุมอ่ะพี่ก็เห็นด้วยนะ เงินมันจะได้สะพัดอ่ะ พี่เห็นด้วยนะ แต่ว่าจัดหรือว่าอะไรให้มันดีกว่านี้ แต่ถ้ามองอีกแง่ถ้ารถติด ตรงการจราจรเนี่ยต้อง ให้ดีนิดนึงอะค่ะ ต้องร่วมแรงร่วมใจกันนิดนึงอะค่ะ นะคะ พี่มอง ใช่กังวลแค่นั้นอะค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเขา คลองผดุงกรุงเกษมจะกลายเป็นคลองที่มีชีวิตอีกครั้งเพื่อให้คนกรุงเทพมหานครได้สัมผัสโดยขณะที่กรุงเทพมหานครได้ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาร่วมงานพร้อมยังได้เตรียมเรือท่องเที่ยวในคลองขนาด 40 ที่นั่งไว้บริการด้วยโดยเบื้องต้นจะให้บริการวันละ 2 เที่ยวเวลา 16 นาฬิกาและเวลา 17 นาฬิกา งานตลาดน้ำวิถีไทยจะจัดขึ้นในวันที่ 12-15 กุมภาพันธ์จากนั้นก็จะเป็นในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 21-22 กุมภาพันธ์วันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 1 มีนาคมและวันที่ 7 และ 8 มีนาคมตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโดยในระหว่างเวลาการจัดงานจะเปิดการจราจรโดยรอบตามปกติไม่มีการปิดถนน อากิระกิตนะโสภาห้องข่าว NBT